โหระพาลงไปนะคะ แค่นี้ผัดไม่ รสเค็มมากไหมเราทำให้ที่อาม่านะคะ เราก็จะไม่เค็ม ถ้าไม่เค็มเราก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้หมูสุกนะคะ ปลูกเองนะคะ เก็บมาจากสวนเอง ตู้เย็นในบ้านค่ะเพื่อนๆ ตู้เย็นข้างบ้าน ถ้าเราจะผัดใส่หมูสับนะคะ ก็เอาหมูสับมาลงใส่นะคะ เราก็ปล่อยให้เขาเดือดเนาะ เราก็ปล่อยให้เขาเดือดเนาะ ผู้สูงอายุจะได้ทานง่ายๆเนาะ ลวกให้เขานิ่มค่ะ อันนี้เป็นผักที่เรา ทานไหมคะ สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆหมูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาผัดใส่หมูสับกันค่ะ ปลูกเองนะคะ เก็บมาจากสวนเอง ตู้เย็นในบ้านค่ะเพื่อนๆ ตู้เย็นข้างบ้าน เราจะมาผัดมะเขือยาวกันนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานไปเก็บมาจากสวนค่ะ อันนี้ผัดมะเขือยาวให้มาก เริ่มจากเราต้มน้ำก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วเอามะเขือลงไปลวกให้ เราจะมาผัดมะเขือยาวกันนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานไปเก็บมาจากสวนค่ะ อันนี้ผัดมะเขือยาวให้มาก เริ่มจากเราต้มน้ำก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วเอามะเขือลงไปลวกให้ ถ้าเราจะผัดใส่หมูสับนะคะ ก็เอาหมูสับมาลงใส่นะคะ สุกเนาะ แต่พอมะเขือยาวเราไปเก็บมาจากสวนเนี่ยค่ะ เราก็ใส่ลงไป ทำไมต้องลวกก่อนเหรอคะ ก็เพราะว่าจะเวลาผัดอะค่ะ มันจะได้นิ่มๆ เดี๋ยวเราให้หมูสุกกับมะเขือสุกก่อนเนาะ แล้วเราก็ ผัดให้หมูสุกนะคะ สีสัน ปลอดสารพิษแน่นอน ผัดให้หมูสุกนะคะ มะเขือที่เรานึ่งต้มไว้นะคะ มันก็จะสุกประมาณนี้นะคะ สุกแล้วเราก็ตักออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เราก็ปล่อยให้เขาเดือดเนาะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาผัดใส่หมูสับกันค่ะ ผู้สูงอายุจะได้ทานง่ายๆเนาะ ลวกให้เขานิ่มค่ะ อันนี้เป็นผักที่เรา หมูสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือลงไป หมูสับ รสเค็มมากไหมเราทำให้ที่อาม่านะคะ เราก็จะไม่เค็ม ถ้าไม่เค็มเราก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ หมูสับ ทานไหมคะ สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆหมูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาผัดใส่หมูสับกันค่ะ มาเจียวกับเทียมพริกนะคะ ปลูกเองนะคะ เก็บมาจากสวนเอง ตู้เย็นในบ้านค่ะเพื่อนๆ ตู้เย็นข้างบ้าน มาเจียวกับเทียมพริกนะคะ ถ้าเราจะผัดใส่หมูสับนะคะ ก็เอาหมูสับมาลงใส่นะคะ หมูสับ ค่ะ มาเจียวกับเทียมพริกนะคะ เติม เต้าเจี้ยวลงไปนะคะเพื่อนๆเต้าเจี้ยวน้ำตาล เราค่อยชิมก่อนนะคะว่าเต้าเจี้ยวเขาจะ ถ้าเราจะผัดใส่หมูสับนะคะก็เอาหมูสับมาลงใส่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้หมูสุกกับมะเขือสุกก่อนนะ แล้วเราก็หมูสับทานไหมคะ สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆหมู สีสัน ปลอดสารพิษแน่นอน เดี๋ยวรอให้หมูสุกกับมะเขือสุกก่อนนะ แล้วเราก็ทานไหมคะ สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆหมู รอให้มะเขือสุกค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็จะเติมโหระพาลงไปนะคะ แค่นี้ผัดมะเทียมพริกลงไปคั่วให้หอมค่ะ เตรียมพริกลงไปคั่วให้หอมค่ะ ถ้าเราจะผัดใส่หมูสับนะคะก็เอาหมูสับมาลงทีหลังนะคะ หมูสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือลงไป หมูผัดมะเขือยาวน่าทานไหมคะน่าทานไหมคะ อาหารมื้อกลางวันของอาม่าค่ะให้ประโยชน์มากมายนะคะจากมะเขือ เตรียมพริกลงไปคั่วให้หอมค่ะ หมูสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือลงไป เราก็ปล่อยให้เขาเดือดเนาะ ทานไหมคะ สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆหมู ค่ะ แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาผัดใส่หมูสับกันค่ะ ทานไหมคะ สำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆหมูเตรียมพริกลงไปคั่วให้หอมค่ะ รอให้มะเขือสุกค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเติมโหระพาลงไปนะคะ แค่นี้ผัดมะเขือพริกลงไปคั่วให้หอมค่ะ ปลูกเองนะคะเก็บมาจากสวนเอง ตู้เย็นในบ้าน